อุ้ยพี่น้อง เบิ่งดอกไม้อันนี้งามงาม ระหว่างทางที่เขาสิไปรับบัตรกันไหม บ่รู้ว่าเขาเอิ้นดอกอีหยังเนาะมันสิเกิดนานี่นะ นาแล้งนี่นะมันสิเกิด มันงามแหม่ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง พุ่นน่ะดอกสดสด เดี๋ยวเขาไปรับบัตรกัน เห็นมันงามแม่ก็เลยจอดถ่าย มันชอบขึ้นหน้าแล้งเด้ดอกไม้อันเนี้ยมันบรรยากาศ สวัสดีค่ะ หลังจากที่กลับมาจากไทยเนาะได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิไปรับบัตรอันผู้อยู่อาศัยกัน ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นบัตรประชาชนล่ะ อันนี้ก็คือใบนัดที่เฮานัดเขาไว้นัดคอมเมนเตอร์ไว้เนาะ อันนี้สิให้
Hello.
คนขับ เพราะว่าตอนนั้นที่ว่าไปไทยกะ ไปตกค้าง อันบัตรผู้อยู่อาศัยหมดอายุเนาะ ก็สิกลับมาได้ก็เกือบ กลับบ่ได้นะ ถึงสิเฮ็ดวีซ่า return มากะเกือบกลับบ่ได้เนาะ เดี๋ยวอันมื้อนี้ก็ได้เวลานัดหมายแล้วก็สิไปรับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่อยู่มาได้อาทิตย์หนึ่งเนาะเขาให้วีซ่า return มาแค่7 มื้อนะ ถ้าช้ากว่านี้ก็สิอยู่บ่ได้เนาะ ขนาดอยู่มาเป็น10 ปีแล้วเด้เนี่ย แต่ก็ต้องอัน ไปเอาบัตร เดี๋ยวเขามาลุ้นกัน ทางที่เขาสิไปเอาก็คือ ไปอันเดนฮาร์กเนาะจ้ะพี่อยู่รอตเตอร์ดัมแต่ว่าพี่สิไปเมืองเดนฮาร์ก ไปเอาอันบัตรสีชมพูบัตรผู้อยู่อาศัย มื้อนี้อากาศก็ดีดี รถก็หลายอยู่ดอกเพราะว่าเป็นวันจันทร์เนาะวันทำงานตอนเช้านะรถก็เลยหลาย ช่วงนี้อากาศกำลังดีผู้ใดสิมาเที่ยวเนเธอร์แลนด์ให้มาช่วงนี้นะจ้า อันนี้บรรยากาศ ด้านนอกเข้ามาถึงแล้วเนาะ เดนฮาร์ก
Nou ja, we can wait some outside, huh?
IND Loket อันนี้ IND Loket
Yeah, yeah, look at.
นั่นแหละ ที่พี่สิมาเอา บัตรอันสีชมพู ให้เบิ่งบรรยากาศด้านนอกกัน ตรงนี้เนาะ พี่สิมาเอาเนาะ ปกติพี่อยู่รอตเตอร์ดัมเลยแต่พี่สิมาเอาอยู่นี่ ตอนนี้พี่มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ IND โลเกต อันที่เอามาก็คือบัตร พาสปอร์ตกับบัตรเก่าแล้วก็ใบนัดที่สิมาเอาเนาะ เดี๋ยวเขารอเจ้าหน้าที่ก่อนเพราะว่ามันมาถึงเสาร์เนาะ เดี๋ยวอีกตั้งครึ่งชั่วโมงก็สิออกไปอ่ะไปย่างรอเวลาก่อนเดี๋ยวจะสิมาใหม่ เพราะว่ามันยังมาแต่เสาร์โพด วันจันทร์น้ำคนก็สิหลาย เมืองเดนฮากพี่น้องนี่ล่ะเมืองเดนฮาก
Yeah, I can only get here now, huh? Rotterdam, they close.
เนี่ย เพราะว่า
So we have to go far, far away.
How far?
Yeah, 35 kilo.
เพราะว่าอันรอตเตอร์ดัมมันปิดนะก็เลยมาเอาอยู่นี่มาเอาอยู่เดนฮากนี่ เดี๋ยวเขาจังสิเขาไปเอาข้างในกัน โอเค ไปย่างข้างนอกกัน อากาศดีดี เพราะว่ามันเข้าหน้าซัมเมอร์ของประเทศ เนเธอร์แลนด์ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวช่วงนี้นะ อากาศดีมากอยากให้มาเที่ยวช่วงนี้แหละ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่เฮาก็สิให้เบิ่ง
और कोई कुछ नहीं कर सकता, आप ही लोग हैं जो वहाँ करते हैं।
ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะให้เบิ่งอันเมืองเดนฮาก มาแต่เช้าหลาย อันนี้รถตำรวจด้วยนี่ มีแต่ของขายเนาะ ตม.เนี่ยถ้ามีรถผ่านมามันสิหุบลงไปเด้แต่ถ้าบ่มีรถผ่านมามันสิเด้งขึ้นมานะ แต่ว่าตอนนี้บ่มีรถเนาะเขาก็เลย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวสิพาย่างเล่นก่อนที่เขาสิไปรับบัตรกัน นี่ก็ได้ให้เป็นแสน บริเวณด้านข้างก็จะเป็นร้านอาหารเนาะเป็นซับเวย์นะเป็นอาหารเช้าอาหารแลง คนก็สิหลายเด้เพราะว่ามันยามมื้อเช้า แต่ว่าช่วงนี้อากาศก็ดีดี บ่ต้องใส่ อันเสื้อผ้าหนาๆยาก สังเกตจากที่เฮาย่างมา สิมีตลาดอาหารไหม บรรยากาศร่มรื่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าหน้านี้มันเป็นฤดูที่ว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ของเขามันก็เลยร่มรื่นนะ เดี๋ยวเราสิกลับไปเอาอันบัตรกัน เพราะว่ามีเวลาอีกแค่10 นาที นัดเข้าไปเดี๋ยวก็สิกลับไปเอาบัตรกันเนาะจ้ะ ไปลุ้นนำกัน บัตรกับ บัตรที่ทำไว้ก่อนไปไทยกับบัตรที่ว่ามารับ คือว่ามันอาจสิบ่ตรงกันเนาะเพราะว่าพี่ไปทำอันนั้นมาแหม ไปทำตามาแหม บ่รู้ว่าสิมีปัญหาบ่ เดี๋ยวเราไปเอาบัตรกันมาโอเค เราได้หมายเลขมาแล้ว Y612 IND เดนฮาร์ก ตอนนี้เราก็นั่งรอนะจ๊ะ ข้างในก็สิประมาณนี้ อันนี้แอบถ่ายด้วยนี่ แอบถ่าย แอบถ่าย คนพามาเบิดเจอเบิดเจย อันนี้ <laughs> แอบถ่ายพี่น้อง ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้บัตรนี่อาศัยอยู่ได้10 ปี แต่ก่อนเนี่ยพี่สิต่อแค่5 ปี5 ปีต่อเทื่อนึง แต่ว่าอันนี้ครั้งที่3แล้วที่พี่ต่อ มันก็สิได้10 ปีเนาะจ้ะ คือเขาได้มาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เฮาได้อันบัตรมาแล้วเนาะนี่เนาะ
Volg de rechterrijstrook om afrit E19 te nemen richting Rotterdam.
เฮาก็สิ เดินทางกลับบ้านกัน อันนี้บัตร10 ปีก็สิสีต่างจากบัตร5 ปีเนาะจ้ะ หลายคนอาจสิสงสัยว่า เป็นหยัง ยายไผแว่อยู่มาเป็น10 ปีแล้ว คือจังอันบ่มีอันพาส บ่มีพาสดัตช์คือต้องมาต่อบัตรต่อบัตรจังซี่เนาะ อันนี้รอบที่3แล้วเด้ รอบที่3นี่เป็น10 ปีเนาะจ้ะที่เพิ่นให้ก็คือว่าพี่อยู่มา10 ปีก็จริง แต่ว่า พี่บ่ได้เรียนภาษาอันภาษาดัตช์แหม บ่ได้เรียนภาษาดัตช์ก็เลยอันบ่สามารถที่สิไปขอพาสปอร์ตได้นะ ถ้าเฮาสิเรียนอันถ้าเฮาสิขอพาสปอร์ตดัตช์นะเฮาก็ต้องเรียนภาษาดัตช์มาเนาะเรียน inburgering หยังจังซี่นะแต่ว่าพี่บ่ได้เรียน inburgering นำเพิ่น เพราะว่าพี่มาจากประเทศฮังการีเนาะถ้าหลายๆคนมาเคยเบิ่งคลิปก็สิฮู้ว่า พี่มาจากประเทศฮังการีพี่สิบ่ได้เรียนภาษาดัตช์ ถ้าคนไทยมาจาก ไทยเลยแล้วก็มานี่นะคนไทยเขามาจาก ประเทศไทยแล้วก็มาประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ต้องเรียนภาษาดัตช์โดยตรงต้องมี MVV ต้องเรียน inburgering แต่ก็ในกรณีของพี่ก็คือว่าพี่บ่ได้เรียนเนาะ มันก็เลยไปขอดัตช์พาสปอร์ตบ่ได้ ดังนั้น พี่ต้องอยู่ให้ครบ15 ปี ถึงสิขอดัตช์พาสปอร์ตได้ตอนนี้ก็11 ปีนี่เนาะจ้ะเข้าปีที่11เหลืออีก4 ปีก็สิขอดัตช์พาสปอร์ตได้ แต่ว่าตอนนี้พี่ได้10 ปีแล้ว มันก็สิบ่ต้องมายุ่งยากนำ
Over 600 meter, volg de rechte rijstrook om de afrit E19 te nemen richting Rotterdam.
อัน บัตรผู้อยู่ อาศัยเนาะ เนี่ย สีก็ต่างกันเนาะจ้ะ ก็อยากเอามาแชร์ รุ่นน้องที่ว่าสิมาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะจ้ะ ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์การถือ
Volg de rechte rijstrook om de afrit E19 te nemen en hou rechts aan bij de splitsing.
ดัตช์พาสปอร์ต การถือวีซ่า อันประเทศเนเธอร์แลนด์นี่มันเป็นจังใดแน่เนาะอันนี้พี่เกือบสิบ่ได้บิน เด้
Hou rechts aan bij de splitsing.
พี่มาวีซ่า return แต่ว่าเกือบบ่ได้บิน เพราะว่า คนตรวจตั๋ว ตมบ่เป็นตมดอกพวกแอร์นะที่ตรวจตั๋วอยู่
Blijf 800 meter doorrijden.
ไทยเห็นไหม เขาก็ทักว่า พี่ทำไมไม่ซื้อตั๋วกลับ ทำไมพี่ไม่ซื้อตั๋วกลับ เพราะว่า พี่มีเวลาแค่7 วันเองนะ พี่ก็เลยบอกว่าพี่บ่ซื้อตั๋วกลับเพราะพี่อาศัยอยู่นั่นแล้วพี่ก็สิ
Over 600 meter, volg de twee rechterrijstroken bij het knooppunt
ไปรับบัตร ผู้อยู่อาศัยของพี่ นี่ เนาะอันนี้ก็คือบัตรนี่ล่ะที่สิมา
de E19 richting Breda, Rotterdam te volgen.
รับเนาะจ้ะ พี่ก็มีความระแวงคือกันเนาะย่านบินบ่ได้นะเขาก็บอกว่า เผื่อมีตมคนอื่น
Volg de twee rechterrijstroken bij het knooppunt Ypenburg om de borden E19 richting Breda te volgen.
เผื่อมีตมคนอื่นไอ้ บ่ให้ผ่านแหม
Blijf 60 kilometer doorrijden.
แต่ที่นี่พี่ก็บินมาต่อดูไบนะพี่ก็เลยย่านเขาบ่ให้ผ่านเนาะมันก็เว้ายากเนาะภาษา เขาเนาะอธิบายยากนะ
400 meter, volg
แต่ว่ามันก็ผ่านมาโดยดีเนาะ
de A1.
แล้วก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เฮามารับบัตรผู้อยู่อาศัยดังนั้นพี่ก็สามารถอยู่ต่อได้อีกนะคะ ไปต่อได้อีกวันเถอะก็เลยเอามาแชร์กันว่า การใช้ชีวิตในต่างแดนมันก็สิยุ่งยากแน่เนาะจ้ะ อยู่บ้านเมืองเขาอาศัยอยู่บ้านเขานะมันก็ต้องมีบัตรประชาชนบัตรถือบัตรผู้อยู่อาศัยจังซี่นะคือจังพม่าเขามาอยู่บ้านเฮาล่ะ ก็ต้องมาขอบัตรขออหยังผู้อยู่อาศัย พี่ก็คือกันเนาะ จนกว่าพี่สิอยู่ครบ15 ปี พี่สิไปขอดัตช์พาสปอร์ต ถ้าพี่มีดัตช์พาสปอร์ตแล้วพี่ก็เป็นคนของเขาโดยตรงเนาะตอนนี้ยังบ่ได้เป็นคนของเขาโดยตรงเด้ยังเป็นพม่าอยู่นะจ๊ะ ก็เอามาแชร์กันประมาณนี้ค่ะ พี่ก็ไปต่อได้อีกนะคะ ตอนนี้เขาก็เดินทางกลับบ้านกันจ้า ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ <laughs> ว่าพี่แพรหายไปใส่กะสิจังซี่ล่ะ ชีวิตในต่างแดน ปูปูโปโปเนาะ นี่หลังจากไปตกหล่นอยู่อันประเทศไทยมา3 เดือนเนาะเพราะว่าขอไอ้นัดกับอัน สถานทูตไทยน่ะ ก็ใช้เวลาเป็นเดือนได้ตอนเนี่ย แล้วก็มีเอเจนซี่พวกอันโกบอเฮาต้องไปติดต่อโกบออีกโกบอก็สิยื่นเรื่องให้เฮา กับสถานทูตไทยแม้แต่ก่อนนี่เฮาสามารถเดินเข้าไปหาสถานทูตได้เลยย่างเข้าไปเลย ไปติดต่อแต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นเฮาต้องติดต่อโกบอ แล้วโกบอก็สิเป็นตัวกลางติดต่อสถานทูตให้เฮาแต่ว่าเวลาทำนัดตอนนี้ยากมากทำนัดเป็นเดือนๆเนาะจ้ะ ก็อยากเอามา เล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนี่ย พี่ก็ยังเป็นไทยพาสปอร์ตเนาะ ประเทศไทยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ อันนี้ก็สิแชร์ประมาณนี้ล่ะจ้า เดินทางต่อ